สวัสดีครับ วันนี้อยู่ในเกม PUBG นะครับ และวันนี้เหรอ ผมจะมาเป็นมือ sniper นะครับ โดยที่ผมจะเก็บในวันนี้ ไม่สิ โดยที่ผมจะทำในวันนี้ก็คือเล่นแต่ sniper ไม่หยิบปืนกล ไม่หยิบอะไรทั้งนั้น แต่ว่าเริ่มเกมมา เริ่มเกมมาหยิบได้แค่ปืนพกมาป้องกันตัวเฉย แต่ย้ำนะ ได้แค่ปืนพกนะ พอได้ปืนพกเสร็จก็จะหา sniper พอได้ sniper เสร็จก็จะเล่นยาวไปเลย ไม่ใช้ปืนกลอะไรทั้งนั้น อ่า แล้วนั่นเป็นกฎของในแมตช์นี้นะ ใช้แต่ sniper ปืนอื่นห้ามใช้ เพราะฉะนั้นแล้วเราจะลงเมืองสงบสงบกันอย่างเช่นเมืองอะไรดี อ่า เมืองนี้ นี่ เมืองสงบสงบ อุ้ย มี มีรถด้วยว่ะ ถือว่าเป็นเรื่องดี อุ้ย กระเป๋า เก็บมาเก็บมา นี่นี่ไปด้วยไปด้วย อ่ะ sniper แต่ไม่ เราจะใช้แค่ sniper sniper ที่เป็นปืนยิงทีนัด ไม่ใช่ปืนเคาะ ลืมบอก ลืมบอก เฮ้ย ผมเจอปืนพกแล้ว เก็บ ไอ้ เจอแล้ว เก็บมาเลย อ่า กระทะด้วยป้องกัน เอาป้องกันตูดนะ แต่ไม่ได้ใช้ ผมมีคนยิงโดนตูด อ่ะ เจอคูณสี่อุ้ย perfect timing สุดๆ
A few moments later.
โอเคครับ นี่คือหลังจากที่ผมรู้เสร็จแล้วนะครับ และสถานที่ต่อไปที่ผมจะไปคือ เมืองสงบสงบสักเมือง ไปดักซุ่มคน อย่างเช่น บ้านหลังนี้ ไม่ก็หลังนี้ ไปหลังนี้ว่ะ ไป อะไรวะเนี่ย รถถังด้วยขี่ได้ไหม ขี่ไม่ได้หรอก นี่คือที่ไหนกัน นึกว่าเปิดได้โอ ไม่มีอะไรเลยตรงนี้ มาเสียเที่ยว เสียเวลา งั้นเราไปเมือง นี่ว่ะ เพิ่งรู้นะครับ ถือปืนพกแล้วก็มันเอื้อมไปยิงอย่างนี้ได้เลย ถือเป็นเรื่องดี เฮ้ย คนยิงเว้ย เอ็ม สองสี่ ว่ะ ดูนะ เทียบก่อน อันดีกว่าวะ โอ้นะ ระยะหวังผล แน่นอนครับ sniper อย่างผมต้องระยะไกลอยู่แล้ว เราไปตามเสียงกันดีกว่า นะแป๊บนึง ถือปืนพกเรียบร้อย เสียงอยู่ข้างหน้าครับเราจะอ้อม วิถีมือ sniper หนึ่งนะเก็บยาก่อน ตรงนี้มันจะมองเห็นไหมเนี่ย เออไอ้คิดเมนเดียวเก็บเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน ฮะนั่นนั่นเดี๋ยวนะ ผมเกรงว่าบ้านหลังนู้นนั่นไง เห็นไหมครับเมื่อกี้ มาเอาก่อนมา โหพร้อมเลยว่ะ แต่ผมไม่มีเก็บเสียงกันดิ โอ้ยน่ากลัวอ่ะนอนนี่ครับ ส่อง ไม่เห็นหรอก อ่าไหนบ้านหลังนั้นเลยนะครับ มีล้อ ผมควรเจาะยางมันดีไหมเดี๋ยวมันก็เห็นตัวผมอะ เฮ้ย สักนัดสักนัดน้องสักนัด อ๋อ โหยิงไม่โดนแล้วครับ <laughs> ไม่เป็นไรเราเจาะล้อแม่ง แย่แล้วครับทุกคน หรือน้องจะดวน อือหือ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนผมขอโทษครับพี่ขอโทษครับพี่ อ่ามันเห็นตัวผมแล้วครับ ไหนละไปไหนละ โอ้พันยาก่อน ถ้ามันขับรถมาทำไงเนี่ยขับหนี <laughs> อ่าเราต้องมองรอบๆด้วยนะครับ อยู่ไหนละไปไหนละ ไหนละ ผมว่าอย่าเพิ่งไปหาเรื่องมันก่อนดีกว่า ไปไหนดี วง เนี่ยก็แถวนี้มันแคมป์ได้อะไปดีไหมเนี่ย ไม่เหมือนเจอแวบๆไม่ใช่ไม่ใช่ ผมว่ามันจะใช้ตรงนี้เป็นแหล่งกบดาน หึ เฮ้ เฮ้ ฮะ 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 เขาว่าน่าจะอันตรายครับ ผมขับแว้นไปนู่นละเด็กแว้นครับเด็กแว้น เฮ้ย ซ้ายมือว่ะ ไม่ใช่ละอยู่ตรงนั้นละ เสียวโดนหลอยมากครับจังหวะนี้ เฮ้ย สัมผัสได้ครับ ผมสัมผัสได้ครับ อันนี้ก็แว้นจัง สักทีไหมน้อง สักทีไหม แว้นไป แว้นไป เฮ้ยยกล้อด้วยว่ะ แว้นไป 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 อ่า มันมีที่พักละ แว้นไปครับ แว้นไปครับ อืม อันตรายมากครับเนี่ย โอเคครับ เมื่อกี้ แมตช์ แมตช์เมื่อกี้ก็นะครับ หัวแตกไป เมื่อกี้มันเกิดข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆครับ ไม่น่าไปหาเรื่องกับเด็กแว้นเลยครับ เด็กแว้นมันเถื่อนนะถูกเอ้ย เออ และสถานที่ที่ผมจะลงนั้นก็แน่นอนครับ บ้านหลังนี้เลย สงบสงบนะครับ รักสงบเกิน รักสงบเกินไม่ปะทะใคร ไม่ปะทะใครแต่ไปยิงเปิดเขา <laughs> ว่าเราจะเจอรถอีกแล้วนะครับ ฮึบ อ้าว วิ่งได้เลย สวย พกว่ะ เผื่อมาก็เจอ ดูดิ แรงไหม ไม่รู้อะ ไม่ค่อยได้ใช้ ไม่ใช้วันนี้คลิปแรก Desert Eagle ว่ะ มาเลย ลากหัวเลยครับเนี่ย PUBG ครับ ไม่ใช่ Free Fire อืม เหมือนผมได้ยินเสียงตีนใครนะ ซ้ายมือ หรือเปล่า หรือหูฝาดช่างมัน ไม่ละ ไม่ ไม่ ไม่หูฝาดละ อันนี้ไม่หูฝาดละ อันนี้ใช่ละ อันนี้ใช่ละ อันนี้ไม่หูฝาดละ นั่นไง ได้ยินไหมครับ แม่งเก็บกระสุนไปด้วย ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ อันนี้ไม่ใช่ละ โอ้ย แม่งอยู่ไหน นี่เสียงเปิดประตู เฮ้ย ไอ้เหี้ย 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 โดนลูกซอง เอ้ย ไม่ใช่ โดน Desert Eagle เฮ้ย มันแรงยังวะเนี่ย เฮ้ย เฟี้ยวดีว่ะ เออ เฟี้ยว เฟี้ยว เฮ้ย ลูกโม่อะ ไม่ค่อยจะดีอะ ปืนลูกโม่แรงสูง หนึ่งในปืนพกที่ทรงพลังที่สุดในโลก แง่นะครับ ยิงไม่กี่นัดตายแล้วเมื่อกี้ คอนเทนต์สไนแต่ไม่เจอสไนงั้นเราไปที่อื่นดีกว่า ไปไหนดีอะ นี่ไหม ไป ใครยิง เดี๋ยวนะใครยิงวะ มอไซค์ด้วยวะ บ้านหลังนี้รู้สึกเหมือนจะรูดไปแล้ว เรา ทุกคนเห็นไหมครับเมื่อกี้ พี่ชายไปไหนละ อุ้ยเหี้ยพ่อมึงตายยายมันเกิด <laughs> เอ้ยเฟี้ยวดีว่ะมึงมึงรู้ไปเถอะเหี้ยมีแต่ปืนพก <laughs> ผมว่าตอนนี้สไนคงไม่น่าจะได้เล่นละ มันจะหาเจอหรือเปล่าก่อนนะสิจะยิงโดนไหมก่อน เริ่มจะไม่ใช่คอนเทนต์สไนแล้วเริ่มกลายเป็นปืนพกซะแทนอ่ะโคตรเฟี้ยวเลย
A few moments later.
โอ้ยไม่มีทั้งปืนพกปืนสไน แค่ปืนพกยังไม่มีเลยเหรอเย่แล้วล่ะทุกคน เลสโซนลงบนหัวผมอะ มีโล่ด้วยเก็บเก็บมาใช้ได้หน่อยดีกว่า <laughs> โล่เนี่ย ไม่มีปืนพกก็ไม่มี นั่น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  นั่น นั่น มีคนยิงกันอีก เอ็ม เจ็ดเก้าเอามาทำไมไม่เอา ไม่อยากใช้ระเบิดระเบิดมันไม่เฟี้ยว โอเคครับผมขอเอ้ยไม่เอาดีกว่า ว่าจะหลบเลสโซน แต่คิดไปคิดมาหลบดีกว่าทุกคน ครับผมขอหลบเลสโซนสักแป๊บหนึ่งนะครับนะ โอเคครับไอ้เหี้ยเลสโซนหายพอดีไปไปต่อ ไปครับเราไปทำหนนดีกว่าแล้วก็ไปบ้านหลังนี้ครับนี่แหละ มีรถด้วยว่ะ แหมเหมือนคุ้นๆเหมือนอยู่ในคลิปที่แล้วเลยอ่ะ มีเปล่ามาดูเด้ เฮ้ยไม่มีอ่ะ ไปดีกว่า เย้มีคนรู้ไปแล้วว่ะหวังว่ามันมันน่าจะไม่เก็บปืนพก โอ้ยปืนพกก็ไม่เหลือเลยมันเก็บปืนพกด้วยอ่ะเอ้ยก็โอ้โห เรียกผมว่าคาวบอยได้เลย reload ทีละนัดเออ เรียกว่าคาวบอยได้เลยครับโอ้ ว้าวว้าวตอนนี้เจอเข็มฉีดยาอย่างเยอะ แล้วดู ปืนพกอันนี้มันแต่งอะไรไม่ได้เลย ใส่เก็บเสียงได้ <laughs> คือลูกโม่ใส่เก็บเสียง
Two thousand years later.
มันไม่เหลืออะไรให้ผมเลยครับเป็นคนที่มันรุดก่อนหน้านั้นน่ะ มันรูดไปหมดเลยอ่ะ มีแค่ปืนพกกระบอกเดียวเองอ่ะ ดูดิ ลูกโม่ด้วยเนี่ย
A few minutes later.
เฮ้ย มันยังเหลือคาเก้าแปดให้ผมครับ ฉันเป็นคนใจบุญจริงๆ กูแต่งปืนก่อนเลยอย่างแรก อย่างน้อยเขาก็ใจดีเป็นคนเหลือปืนให้ผมนะครับ คาเก้าแปด ใส่เก็บเสียงไม่ได้ ไม่ <laughs> เป็นไร พี่พร้อมยิงไส้แตกแล้วอะครับ สถานีต่อไป ป้ายต่อไปจะไปลงตรงนี้กันนะครับ ดูครับ ดูสเต็ปกันที่ผมนะครับ โอ้ย ไม่เหมือนเลยอ่ะ คลิปที่แล้วอ่ะ <laughs> ไม่เหมือนนั้นเลย เอ้ย นี่มันก็รูดไปอีกเหมือนกัน ทุกคนครับ ผมได้ยินเสียงรถครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อันตรายครับ อันตราย อันตรายมาก อันตรายมากครับ จังหวะนี้ โอ้โห มันขับแล้ว มันมาจอด มาจอด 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 หนึ่งนะ หา หาปืน โทษโทษ หาปืนดีๆก่อน เฮ้ย ขอ Desert หน่อยดิ Desert อะ อยากเล่นบ้างครับ โอ้ เก็บยายาเต็มละ ช่างมัน ไปเลย เราโดดเลย ไป ไปนู่นแล้วครับ มีคนยิงตรงนู้นครับ โอ้ย มีคันครับ แวะไหม ไม่แวะครับ ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับ ผมกำลังสอดส่องหาคนอยู่นะครับ น่ากลัวจริงๆนะครับ น่ากลัวมาก น่ากลัวอะไรวะ <laughs> ไป ไปกันต่อ อืม อ้าว เน็ต เน็ตกู อ้าว อ้าว อ่า มาแล้ว มาแล้ว โอเคครับ สถานีต่อไปที่ผมจะไปนั้นก็คือ อุ้ยเหี้ย ลาก่อนครับทุกคน <laughs>